สวัสดีค่ะ วันนี้ Supaporn ก็จะมาทำงาน handmade นะคะ handmade งานที่ Supaporn รักนะคะ ก็จะมาทำต่างหูนะคะ วันนี้ ต่างหู อันนี้ก็จะต่างหูจากหินเนปาลเหมือนเดิมนะคะ เพราะว่า Supaporn ก็จะชอบหินเนปาลนะคะ เหมือนกำไลนี้ Supaporn ก็จะทำต่างหู อันนี้ก็จะเป็นหินเนปาลนะคะ ก็จะเป็นลายนี้นะคะ วันนี้จะทำสองอันเนาะ นะคะ สนใจก็ สอบถามได้เนาะ สอบถามได้นะคะ อะไร Supaporn ก็จะมีอะไรทำตุ้มหูก็จะมีตัว พินยาวนะคะ แล้วก็ตัวตะขอ ตะขอ Supaporn ก็จะมีสองสีนะคะ สีทองกับสี ทองเหลืองเนาะ สีทองนี่ก็คือพอทำไปแล้วมันจะลอกนะคะทุกคน แต่ว่าเขาไม่แพ้นะคะ ไม่แพ้ไม่แพ้ เพราะว่าอันนี้ที่ Supaporn ทำทำใช้ก็คือเราสั่งมาเราไม่รู้ว่าเขาจะลอกเนาะ แต่ว่าพอทำไปแล้วใส่ไปแล้วคือเขาลอกเป็นสีเงินนะคะ แต่ว่าไม่แพ้เนาะ เพราะว่า Supaporn ก็เป็นคนแพ้แพ้ง่ายนะคะ เดี๋ยว Supaporn ขออนุญาตตัดแป๊บหนึ่งนะคะ ขอพอดคลิปไว้หน่อย เดี๋ยวคลิปจะยาว อ่า นะคะ นี่ก็เอาพินมาสองอันนะคะ เป็นคู่นะคะ อันนี้ก็จะใส่ตัว เขาเรียกว่าตัวรอง รองอะไรเนาะ จำไม่ได้แล้วนะคะ ก็ทำลายง่ายๆนะคะ Supaporn ก็จะทำลายง่ายๆ ทำไม่ยากเนาะ อืม ก็คือเกิดจากความที่เราชอบนี่แหละ พอเราชอบเนาะ พอเรามามองมองเออ พอมีมีอะไร มีนู่นมีนี่เนาะ เราก็เลยอ่า ลองทำดู พอลองทำดูมันก็คือทำได้ไม่ยากเนาะ เราก็เลยอ่า มาจัดการทำ แล้วก็เป็นอาชีพนะคะ เป็นหนึ่งอาชีพของ Supaporn เหมือนกันนะคะทุกคน นะคะ อ่า เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ หนึ่งข้างนะคะ เดี๋ยว Supaporn ขอพอดคลิปไว้ เดี๋ยวทำเสร็จทุกอันแล้ว Supaporn จะเอามาให้ได้รับชมอีกรอบหนึ่งนะคะ เพราะว่าไม่งั้นเดี๋ยวคลิปจะยาว อันนี้ก็จะเป็นต่างหูอักษรตัวโอมนะคะ เดี๋ยว Supaporn ทำก่อนนะคะ ขออนุญาตพอดคลิปนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ อันนี้ก็จะเป็นลายง่ายๆ ลายธรรมดานะคะ ลายธรรมดาน่ารักน่ารัก นะคะ เป็นงานหินเนปาลนะคะ เห็นไหมคะ สวยไหมเอ่ยนะคะ เป็นงาน handmade นะคะ เวลาเราถักเราพับลงมันก็อาจจะแบบ อ่า ไม่สม่ำเสมอนะคะ อันนี้ Supaporn ก็เป็นอาชีพเหมือนกันนะคะทุกคน อาชีพที่ Supaporn ทำ ทำแต่ละอย่างก็คือเกิดจากความชอบนะคะ ความชอบ พอเราชอบเราก็อ่าเอามา เป็นอาชีพได้เลยเนาะ นี่อันนี้ก็สวยงามนะคะ นี่ก็จะใหญ่จะยาวนะคะ นี่ สนใจก็สอบถาม Supaporn ได้นะคะ นี่ก็มีนะคะที่ทำไว้แล้วนะคะ ก็ขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุกการรับชมนะคะ Supaporn ก็อาจจะไม่ได้ทำแบบให้เห็นยาวๆขั้นตอนนะ เพราะว่าเดี๋ยวเขาจะยาวเนาะ มันจะจะให้ดูไปหนึ่งอันที่เราทำให้ดูนะคะ สวยงาม ขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุกการรับชม สวัสดีค่ะ